หนึ่งก่อน
งั้นก็กูใส่
วิธีสอง
หนึ่งสอง
วิธีหนึ่งเลย
วิธีการทดลองมีดังนี้ 1. ใช้แว่นขยาย สังเกตความ วาวและผลึกของแร่ตัวอย่าง 2. ใช้แท่งแม่เหล็ก สังเกตความดูดติดของแม่เหล็ก บันทึกผล
ของแร่ตัวอย่างไม่ใช่ของแม่เหล็กไม่เหรอ
3. นำแร่มาขูดกับกระเบื้องด้านที่ไม่เคลือบ สังเกตสี ผงละเอียดของแร่แล้วบันทึกผล 4. ใช้ สังเกตความแข็งของแร่โดยใช้เล็บ เหรียญตะปู และแผ่นกระจกมาขูด สังเกตความแข็งของแร่เทียบกับสเกลของโมห์สบันทึกผล
เราจ่ายนี้ เอาไหมจ่ายนี้ได้ไปให้ไอ้นี่จะให้20 เออ กูให้ คน10 บาทคน10 บาท